วิธีลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทเยียวยาพิษโควิด สิบเก้า ทำยังไง ไปเช็คกันเลยนะครับ เปิดขั้นตอนเตรียมความพร้อมลงทะเบียนรับเงินเยียวยาสำหรับแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า เป็นเวลา สาม เดือน เดือนละ ห้าพัน บาท นะครับผมจากกรณีที่รัฐบาลแถลงมาตรการเยียวยาช่วยเหลือเพื่อเป็นการชดเชยรายได้แก่แรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม หรือผู้ หรือผู้ได้รับผลกระทบอื่นๆจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า หลังมีการสั่งปิดสถานที่ที่เป็นจุดเสี่ยงในการแพร่เชื้อไวรัสโคโรนา อาทิสถานบันเทิง สนามมวย หรือห้างสรรพสินค้าโดยจะมีการสนับสนุนเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายน ถึงมิถุนายน สองห้าหกสาม ทางรัฐบาลได้มีการจัดทำเว็บไซต์ให้เข้าตรวจสอบคุณสมบัติ เพื่อลงทะเบียนแสดงความจำนงในการรับเงินช่วยเหลือมาตรการดังต่อไปนี้ มาตรการดูแลเยียวยาแรงงานลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมและรับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รัฐบาลชดเชยให้ ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือน คุณสมบัติแรงงานลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ที่ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หลักฐาน หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ข้อมูลส่วนบุคคล สาม ข้อมูลนายจ้าง การลงทะเบียน ลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สามารถรับเงินเยียวยาได้ที่ หนึ่ง พร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน หรือ สอง โอนเข้าบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ทั้งนี้หลักเกณฑ์และขั้นตอนในการลงทะเบียนมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง เข้าลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม คาดว่าเว็บไซต์จะเริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ หรือติดตามประกาศจากทางการในลำดับต่อไปนะครับ สอง เตรียมหลักฐานสำหรับลงทะเบียนได้แก่ หมายเลขบัตรประชาชน ข้อมูลบริษัทนายจ้าง ข้อมูลปัญหาความเดือดร้อน และข้อมูลบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคาร สาม เงินเยียวยาจะถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารภายใน ห้า วันหลังจากการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ นี่คือสามขั้นตอนง่ายๆนะครับ พอเราลงทะเบียนเสร็จก็รอรับแจ้งเตือนจากรัฐได้เลยนะครับ แล้วก็จะได้รับเงิน ห้าพัน บาท เมื่อผ่านเกณฑ์นะครับ เป็นเวลา สาม เดือน ขอบคุณครับ